ครับ สวัสดีครับ ช่องมาซ่านะครับ วันนี้ก็จะมาคุยเรื่องนี่ครับ กล่องดูหนังดูทีวีนะครับ ที่ผมใช้มาประมาณเดือนหนึ่งแล้วครับ ของยี่ห้อนี้นะครับ infosat นะครับ ก็สำหรับใครที่สนใจนะครับ ที่อยากจะซื้อมาใช้งานนะครับ ผมไม่มีส่วนได้ส่วนเสียเกี่ยวกับร้านนะครับ หรือไม่รู้จักบริษัทนี้นะครับ ผมไม่ได้สปอนเซอร์อะไรทั้งสิ้นนะครับ วันนี้ก็หลังจากที่ผมลงคลิปไปนะครับ ครั้งที่แล้วนะครับ ก็มีหลายท่านนะครับ สอบถามเข้ามานะครับ เรื่องปัญหาการใช้งานนะครับ หลังจากที่ผมใช้งานครบหนึ่งเดือนแล้วครับ ก็จะมาเล่าให้ฟังนะครับ ว่าระหว่างใช้งานมีปัญหาอะไรบ้างนะครับ และที่ทุกคนสอบถามเข้ามานะครับว่ามันฟรีจริงหรือเปล่านะครับ ของฟรีไม่มีในโลกอะไรประมาณนี้นะครับ ก็จะมาตอบในวันนี้นะครับ ปัญหาต่างๆในใช้งาน แล้วก็มีหนังเรื่องไหนอัปเดตบ้างนะครับ ก็จะมาเปิดให้ดูเลยครับ ว่ามันมีระหว่างที่เราซื้อมาใช้งานนะครับ หนังมันอัปเดตเรื่อยๆหรือเปล่า หรือว่ามีมาเท่านั้นแล้วไม่อัพเพิ่มนะครับ วันนี้ก็จะพามาดูนะครับ ครั้งนี้นะครับ ผมจะไม่พูดคำว่าฟรีเยอะนะครับ เพราะว่าครั้งที่แล้วลงคลิปไปนะครับ ติดแบนนะครับ โดนลบไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับ ยื่นเรื่องไปเขาเลยให้กลับมาให้ออกอากาศได้ครับ แต่ก็ติดเหลืองนะครับ ไม่สามารถสร้างรายได้เลยนะครับ นี้ก็จะทำนะครับ พูดเกี่ยวกับคำว่าฟรีอะไรฟรีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะโดนแบนอีกครั้งนะครับ หาว่าผมโดนก็หาว่าชักชวนให้ใช้ของฟรีอะไรประมาณนี้ครับ YouTube เขาแบนไปนะครับสำหรับการดูทีวีนะครับ ก็จะมาพูดเบื้องต้นนะครับ ก็มีให้ใช้งานอยู่สองแอปนะครับ อันนี้ก็เป็นแอปของ infosat นะครับ อันนี้ก็เป็นแอปที่ว่าดูสดนะครับ ดูหลากหลายประเทศนะครับสำหรับใครที่อยากจะซื้อไปใช้งานนะครับ ระหว่างใช้งานนะครับ การดูทีวีถามว่ามีกระตุกไหมสะดุดไหมก็
บริษัทพ่อแกด้วยเหรอ
มีบ้างครับ ไม่รู้ว่าเกิดจากที่กล่องหรือว่าเกิดจากที่สัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับ
ไม่รู้อ่ะ
มันก็มีสะดุดบ้างครับ แต่ไม่เยอะเกินไปนะครับ ก็มีให้เห็นบ้างนะครับ ประมาณนี้ อันนี้ก็น่าจะติดลิขสิทธิ์หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวกดออกก่อนเพราะว่ามันมีโลโก้ช่องสามนะครับ ก็ YouTube นะครับ ก็สามารถดูได้ความละเอียดประมาณ สองเค นะครับ ยังไงก็ไม่มีการเสียไม่ได้สมัครอะไรทั้งสิ้นนะครับ เพราะว่า YouTube ไม่สามารถล็อกอินได้นะครับ ก็สามารถดูได้เลยนะครับ โดยหลักๆที่ใช้งานมาไม่เคยเจอโฆษณานะครับ ก็กดเข้าไปก็ดูได้เลยนะ ประมาณนี้ ผมก็จะไม่ไปพูดเยอะนะครับ เกี่ยวกับ YouTube อย่าโดนแบนอีกครั้งนะครับ เดี๋ยวช่องปิวนะครับสำหรับใครที่อยากจะซื้อมาใช้งานก็ประมาณนี้นะครับ ครับ วันนี้นะครับก็วันที่นะครับ วันนี้วันพฤหัสที่ยี่สิบเก้านะครับ เวลาสามทุ่มนะครับ ก็ จะมาอัปเดตนะครับ ว่าหลังจากที่ผมใช้งานมาเดือนหนึ่งนะครับ มีหนังเรื่องไหนเพิ่มบ้างนะครับ แต่ผมก็จำไม่ได้นะครับว่าเรื่องไหนเพิ่มไม่เพิ่มนะครับ ก็จะมาให้ดูนะครับ ว่าตอนนี้มีหนังเรื่องอะไรบ้างนะครับ แอปดูหนังครับ หลักๆก็มีสองแอปนะครับ ก็มี Movie กับซีรีส์นะครับ ก็เป็นหนัง อันนี้ก็เป็นหนังภาพยนตร์นะครับ อันนี้เป็นหนังที่เข้าใหม่นะครับ ในเดือนนี้ ก็ประมาณนี้นะครับ ไม่รู้ว่าใหม่หรือเก่านะครับ ว่าผมก็ ไม่แน่ใจครับ มันก็ ขึ้นนะครับ สองพันยี่สิบสี่ น่าจะเป็นหนังใหม่นะครับ สำหรับใครคอหนังนะครับ ว่า ดูให้หน่อยครับว่าหนังใหม่หนังเก่านะครับ ผมไม่แน่ใจนะครับ สำหรับ นี่ครับหนังก็มีประมาณนี้ครับสำหรับเดือนนี้นะครับ มันก็ระหว่างใช้งานนะตอนนี้มันก็จะมีโหลดช้าบ้างอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ ไม่รู้ว่าเกิดจากซอฟต์แวร์ของเครื่องหรือว่าเกิดจากอินเทอร์เน็ตผมผมก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่ก็ประมาณนี้ สำหรับหนังใหม่นะครับ หนังไทยนะครับที่เข้ามา เท่าที่จำได้หนังใหม่ตอนนี้ก็จะเป็นเหมยกับ พี่นาคนะครับพี่นาคสี่ ครับหนังไทย หนังก็จะมีอัปเดตมาเรื่อยๆนะครับ มันก็จะมีซอฟต์แวร์มาเรื่อยๆเวลาเราดูก็จะ เวลามีซอฟต์แวร์ใหม่ๆเขาก็จะขึ้นถามเราว่าให้เราอัพตอนนี้เลยหรือไม่ หรือว่าให้อัพตอน เปิดเครื่องนะครับ ผมก็ตั้งค่าว่าอัพไปเลยครับ สำหรับคนที่ถามว่านะครับ ของฟรีไม่มีในโลกนะก็ดูเอานะครับ ผมมันไม่มีช่องให้ล็อกอินนะครับ ไม่รู้จะจ่ายตังค์กันยังไงครับ ก็เข้ามาก็ดูได้เลยนะครับ ลองซื้อมาใช้งานดูนะครับ ผมไม่มีส่วนได้ส่วนเสียเกี่ยวกับ กล่องตัวนี้ใดๆทั้งสิ้นนะครับ ไม่รู้นะครับ สำหรับใครจะซื้อร้านไหนนะครับ ก็ซื้อได้ตามใจชอบเลยครับ ผมไม่มีขายไม่มีจำหน่ายนะครับสำหรับ ผมนะครับ เป็นแค่ผู้ใช้งานนะครับ ประมาณนี้ อ่ะมาดูหมวดซีรีส์ต่อนะครับ นี่ครับซีรีส์ก็จะมีซีรีส์ไทยภาคไทย โดยรวมนะก็ ดูให้ซี ให้ดูซีรีส์ไทยนะครับ ว่าอันไหนใหม่อันไหนเก่านะครับสำหรับใครที่ดูหนัง แอปต่างๆอยู่ก็น่าจะดูออกนะครับ ว่าอันไหนใหม่อันไหนเก่านะครับ แอปซีรีส์ก็จะมีละครที่ฉายอยู่ช่องปกติในฟรีทีวีไทยนะครับ ก็เอามาฉายในตัวนี้นะครับ สำหรับดูย้อนหลังได้นะครับ นี่ครับพวกนี้มันยังไม่จบนะครับ ที่ว่าขึ้น อี พี นี้ อี พี นั้นนะครับ ถ้าไหนจบแล้วก็จะขึ้นคำว่าจบแบบนี้นะครับ ประมาณนี้ เนี่ย หนังเรื่องนี้ก็มีนะครับ ทองประกายนะครับ ที่กำลังดัง ก็มาแอปนี้ครับ Netflix สำหรับใครที่หาอยู่นะทางการคุมโปงก็มีนะครับ ที่กำลังเข้า Netflix ตอนนี้ที่กำลังดัง ตอนนี้ก็มีนะครับ ดูได้นะครับ แต่ผมไม่อยากเปิดเข้าไปข้างในนะครับ เพราะว่าเปิดแล้วมันติดลิขสิทธิ์นะครับ เดี๋ยวโดนแบนนะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูข้างๆนะครับ ไม่รู้ว่ามีโลโก้อะไร เนี่ยครับ ก็จะมีตอนให้เลือกนะครับ ว่าเราอยากดูตอนไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดตอนที่สองนะครับ เดี๋ยวโอ้เปิดให้ดูนะครับ เดี๋ยวหาว่าเปิดดูไม่ได้จริงนะครับ ภาพมันก็จะเหมือนเราดูหนังออนไลน์นะครับ ดูตามเว็บออนไลน์ ใครที่ดูหนังเว็บออนไลน์นะครับ ก็จะรู้ๆอยู่ครับ แหล่งภาพก็น่าจะมาจากแหล่งที่เดียวกันนะครับ เพราะว่าประมาณนี้ครับ ดูได้นะครับ ไม่มีอะไรก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์นะครับ ดูได้นะครับ สำหรับใครที่ว่าของฟรีไม่มีในโลกก็ดูเอานะครับ ว่ามันได้เสียตังค์ไหมครับ คือไม่มีช่องให้ล็อกอินนะครับ ไม่สามารถล็อกอิน user ได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับใครที่คอหนังนะครับ อยากดูเรื่องใดก็ลองซื้อมาพิจารณาดูนะครับ เนี่ยครับ พวกนี้เรื่อยนะครับอันไหนที่เป็นซีรีส์ตัวใหม่นะครับ ก็จะขึ้น สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ประมาณนี้ ก็สรุปก็คือหนังก็จะอัพใหม่เรื่อยๆนะครับสำหรับใครที่กลัวหนังไม่เพิ่มไม่อัปเดตนะครับ หายห่วงครับ ทาง กล่องเขาก็จะอัพให้มาเรื่อยๆนะครับ ตาม วันนี้ก็มีการอัปเดตซอฟต์แวร์ไปนะครับ วันที่ยี่สิบแปด มันก็จะมีอัพเรื่อยๆ สำหรับใครคอซีรีส์คอหนังก็น่าจะถูกใจนะครับ ประมาณนี้ ถามว่าระหว่างดูหนังมีสะดุดบ้างไหม มีบ้างเป็นบางเรื่องนะครับ บางเรื่องก็ไม่สะดุดเลยนะครับ แล้วแต่เรื่องนะครับ ก็เหมือนเราดูหนังผ่าน โทรศัพท์ดูหนังผ่านคอมนะครับ ผมไม่แน่ใจนะครับ ว่าเกิดที่อินเทอร์เน็ตที่บ้านผมหรือว่าเกิดที่ตัวกล่องซอฟต์แวร์นะครับ ก็มันหยุดสักพักก็จะกลับขึ้นมาดูได้นะครับ เป็นบางเรื่องนะครับ ไม่ได้เป็นทุกเรื่อง ใครที่ชอบดูซีรีส์จีนนะครับ นี่ครับ ก็จะมีหนังเรื่องใหม่ๆเกี่ยวซีรีส์จีน เรื่องนี้ก็สนุกนะครับ ควบม้าขาวนะครับ หอไม้วสันต์นะครับ ตอนนี้ก็ซีรีส์จีนกำลังดังนะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ ครับ ตอนที่สองแล้วกัน ใครอยากดูแบบ ไทยนะครับ ภาคไทยก็จะมีรวมแบบนี้ เมื่อกี้ซีรีส์จีนไม่แน่ใจว่าสามารถเปลี่ยนเป็นภาษาไทยได้หรือเปล่าครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจครับ ข้อเสียนะครับ เวลาเราค้นหาหนังนะครับ เราไม่สามารถพิมพ์ชื่อหนังได้นะครับ เราก็กดเลื่อนไปเรื่อยค้นหานะครับ ถูกใจเรื่องไหนก็ กดดูเรื่องนั้นนะครับ ไม่มีช่องให้เลือกหาชื่อหนังนะครับ ส่วน YouTube แอปอื่นก็สามารถค้นหาได้นะครับ แต่แอปที่เป็นซีรีส์หนังนี้นะครับ เราไม่สามารถค้นหาชื่อเรื่องได้นะครับ นี่ก็คือข้อเสีย ก็ข้อดีก็คือไม่เสียตังค์เพิ่มนะครับ เสียตังค์ซื้อกล่องจบนะครับ แล้วก็เสียค่ารายเดือนอินเทอร์เน็ตนะครับ สำหรับใครที่บอกว่ายังไงก็เสียค่าอินเทอร์เน็ตถูกต้องครับ ที่คุณมีอินเทอร์เน็ตมาพิมพ์หาผมก็คือคุณก็ใช้อินเทอร์เน็ตอยู่ดีนะครับ ยังไงคุณก็ใช้อยู่แล้ว แค่ปล่อย Wi-Fi ให้กล่องก็ดูได้นะครับ มันไม่ได้เสียประโยชน์นะครับ ไม่ได้เสียหายเพิ่มเติมนะครับ คือไม่ได้เสียค่าอินเทอร์เน็ตเพิ่มจากที่คุณดูปัจจุบันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่ สอบถามเข้ามานะครับ ก็ติดปัญหาเรื่องอะไรนะสอบถามเข้ามาได้นะครับ บางคนลังเลอยู่ไม่กล้าซื้อไปใช้งานกลัวจะมีรายเดือนเพิ่มนะครับ ใครที่กลัวซื้อมาแล้วจะมาเสียตังค์ที่หลังนะครับ เดี๋ยว อันนี้ จากที่ใช้งานมาไม่สามารถล็อกอินได้นะครับ ไม่สามารถสำหรับใครที่ติดกับ user เดิมดู YouTube แล้วก็ อยากใช้ user เดิมที่ว่าเรา เคยใช้งานกลับมาจะค้นหาตัวเดิมวันนี้ มันก็ขึ้นตามที่เป็นกระแสนะครับ ไม่ฟินนะครับว่าวันนี้จะขึ้นอะไรบ้างนะครับ ไม่แน่ใจว่ามันจะจดจำสิ่งที่เราเคยดูหรือเปล่านะครับ นี่ครับเวลาเข้าดูมันก็ไม่มีโฆษณาอะไร ประมาณนี้ เข้าดูก็ดูได้เลย เปิดเยอะไม่ได้ครับ เดี๋ยวช่องโดนแบนนะครับ หาว่าเราละเมิดลิขสิทธิ์เข้าไปนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ สำหรับคลิปวันนี้ก็สวัสดีครับ